มาจ้าพี่น้อง ห่างหายไปหลาย ไปเป็นเดือนเลยจ้าบ่ได้ นี่ นึ่งข้าว ฝนก็สิตกแล้ว ได้แกงอ่อมจ้าแกงอ่อมกระดูกหมู แซ่บๆแกงแกงอ่อมกระดูกอ่อนหมูแล้วก็มีไข่เจียวจ้า ห่วย วางลำลำโพง <laughs> มามาแซ่บๆนำกัน เอา อืม แกงอ่อม อืม อืม ฟ้ากับฮ้อง มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน กินข้าวแลง วางเทิงลำโพงอืม หาย บ่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนแล้วจ้ะ ไข่เจียว อืม มันอยู่สูงอะ วางธรรมดาก็ได้เห็น อืมจั่งซี้ดีกว่า แซ่บ อืม บักเขืออยู่สวนจ้ะ ปลูกเอง อ่อนๆ อืม ฮ้อนๆอยู่ กระดูกอ่อน อืม แซ่บดีอยู่ บ่เห็นไข่ หน้านี่หน้าฝนเนาะจ้ะ มันสิเข้าหน้าฝนแล้วเดือนพฤษภา พฤษภาเข้าหน้าฝนแล้ว เมื่อคืนนี่ ตีตีหนึ่ง อยู่บางคาดกับซังเซาเนาะ ทั้งฝนทั้งฟ้า ตกค่ะ ตกแห้งจ้ะ ไฟดับน้ำ ฟ้าลงมาสั่น ไฟก็ดับ อืม นอนบ่หลับเลยเมื่อคืน ไปขายของตลาดนัดก็ขายบ่ได้ ฝนตกหลาย สามนัดแล้วจ้ะไปขายตลาดนัด ไม่ได้เงิน ขับซาเล้งไปผู้เดียว ตะเลโต้นตะเลโตนพี่น้องเอ้ย นางเองเนี่ยเลโตนเจ้าของ ขับซาเล้ง ซาเล้งบ่มีหลังคา ไปผู้เดียว ไปไกลอยู่เด้ สิบกว่าโลจ้ะ จากบ้านน่ะไปตลาดนัดสิบกว่าโล ฝนเนาะฝนมันตกแห้งหลาย รถมันกับบ่แม่นว่าใหม่นะรถเก่า ถือฝนสตาร์ทก็บ่ติดพี่น้องเอ้ย มืดซะบัดนี้ ย่านก็ย่าน รถมันดับ มันสตาร์ทบ่ติด ไปผู้เดียวเนาะผู้หญิงซะบัดนี้ ตอนตอนหกโมงครึ่ง หกโมงแลงอ่ะ ถามว่าย่านก็ย่านแหล้ว มันมืดเนาะ ดับอยู่กลางทางยังดีมีคนมาซอย เพิ่นมาซอยสตาร์ทให้ อืม ชีวิตแม่ค้า หน้าฝนนี่ลำบากหลายแม่ค้า คนขายของนะ หน้าฝนลำบากกว่าหมู่ ของก็ขายได้น้อย ไปมาก็ลำบาก ว่าพื้นนางก็ไปผู้เดียวนี่แหละ แฟนเพิ่นขายอยู่หม้องหนึ่ง ขายคนละหม้องกัน ขายหม้องเดียวบ่พอใช้หรอก ลูกสามคนกำลังเรียนจ้ะ พ่อมื้อนั้น รถ รถสตาร์ทบ่ติดอยู่กลางทางอะ ย้านเลย มันมืดนำ อืม กระดูกอ่อนก็แข็งให้ ปกติลูกอะสิไปซอยอยู่จ้ะ ถ้าบ่มีธุระเนาะลูกอะ แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นมีธุระนะ ก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นไป ขายไส้กรอกจ้ะ ไส้กรอกลูกละสองบาท แล้วก็ลูกใหญ่ ขายแหนม แหนมปลากาย แหนมหมูจั่งซั้นล่ะ รับมาบ่ได้เฮ็ดเองหรอก เว้าถึง อืม แซ่บอีหลี <laughs> ข้าวเหนียว นึ่งใหม่ใหม่ มะเขืออ่อนดี อยู่บ้านนาง เอ้ย สวนต้นอยู่บ้าน ดกดก ปลูกไว้สามต้น กินอยู่เบิดปี ออกตลอด เอาละจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อืม เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกิน พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้นางนำแน่เด้อ ลงแน่บ่ลงแน่ ก็สิพยายามลงอยู่ตลอดล่ะจ้ะบัดนี้